โอ้ยสามกันยาอะไรยิ่ง องค์หลวงปู่สิงห์ทองลาแล้วดับขันหลวง ลามุสิททั้งปวงเบอร์ทวงหลังแดนโลกไต ได้หันหน้า สู่นิพพานได้หันหน้า สู่นิพพานเอ้ยหนอ โอ้ยหนอ เฮ้ยเฮ้ยหนอ เออเหลียวขึ้นไปถึงฟ้าเมฆาคันไหลเลือน ฝนลินลงคอยเอื้อนเหมือนฟ้าลังน้ำตา โลกมนุษย์อยู่ใต้เมืองลุ่มฟ้าก็คือดังเดียวกัน ขี่ฟ้าไหลลอยวนเลยคุณมัวบ่ใสแจ้ง แสงตะเวนขั้นมองเศร้าขี่ฟ้าเงาฝนย้อยยัง โลกมนุษย์อูกอังโศกกะสันในมือนั่นหัวใจเศร้าดอกมุนมอง จากข่าวสารประกาศกองทุกท้องถิ่นได้ยินหมดต่างสลดในใจสิ้นห่มโพ ดอกใสแก้ว สามกันยาหัวใจแป้วบ่มีแนวสิหาย สวง หลวงปู่สิงห์ทองปะภากะโรเพิ่นละลวงบ่ห่วงหลังบ่ห่วงหน้าขึ้นเมื่อฟ้า สู่นิพพาน สามกันยาปีหกสามนี่ละท่านปูล่าโลกสงสาร สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีโดยประมาณเพิ่นจากไปไล่แล้ว เหลือแต่แนวคำสอนไว้ ฝากไว้ในหัวใจ ศิษย์ผู้น้อยศิษย์ผู้ใหญ่ เพิ่นเบิดอายุไข เก่าสิไปเกือบลอยบ่ดนจอยหากสิถึง เสียงละงมดังตึงตึง ให้หำละกำบุกศิษย์ทั้งหลายพากันจุกศิษย์ทั้งหลายพากันจุกลังน้ำตาอะไร ทาน ต่อไปนี้สิไปวานสิไปเว้าผู้ใดน้อสิคือปู่ อริยสงฆ์โลกลูกปูทำหูแพ้กระจาย ปู่จากไปในครั้งนี้ลูกศิษย์ต่างใจสลาย ฟ้าให้น้ำตาอะไร สิขาดใจน้ำทาน ตามสังขารต้องลู่ล่วงลนไป ใบไม้ลน เกิดมาโดนแล้วกะเท่าสุดท้ายกะแม่นตาย เก้าสิบห้าปีได้เพิ่นลาโลกสงสารเจ็ดสิบปีพอดีแต่บวชเป็นสงฆ์เจ้า ทำวินัยบ่มองเศร้าถือของคู่บาใหญ่ กรรมฐานเพิ่นใส่ใจ ละกิเลสไป ค่ายกิเลสหลุดได้แล้วบ่มีแป้วแม่นมนมอง ถือวินัยอย่างถูกต้องสายวัดป่ากรรมฐานบวชมานานแต่เศร้าไปจนล่วงมาโนปานนี้ เจ็ดสิบปีแต่ข้องลำวินัยทำบ่มองมน จังแม่นบุญกุศลพวกลูกหลานได้เพิงสนโพใส่แก้วผู้หงงาม จนหลายปีล่วงขามหลวงปู่แก่สลาลงด้านสังขารเบิดแห้งแข้งขากาพาทอ เอาอย่างหนอนำใดสังขารเอ้ยของปรุงแต่ง แห้งปูถอยอยู่เรื่อยหูตาเจ้าบ่ส่องใส จนมาถึงปีนี้ได้นับว่าปูแห้งเบิดจนมาถึงว่าละอ่อนแห้งอีดลา สามกันยาตั้งกะพานอกันเศร้า อะไรนำท่านหลวงปู่โอ้ยเด้น้อยน้อง สีทุกคนต่างโอทูขนิ่งนำปูทานแม่นวานเอินกะบ่คือ ลูกจิตให้สะอื่นกองวัดป่าสุนทราลามย่ามมาวัดชีวายไผ สิอุ่นใจคือทาน จากลูกหลานไปจอย ไปวอยวอยไปวอยวอยบ่คงเต้า ป่วยต่างก็ยาวยาวน้ำน้ำตาหงอยู่บ่เศร้า แต่กระธรรมดาละนอพวกหมู่เจ้าคนเฮาลวงไปตามกาลพิษแต่วันเดือนปีสิตายไว้ดอหรือสา วัชรวันท่านอมบูชาคุณ องค์หลวงปู่ จับปากกาเขียนขีดแต้มอะไรทานในอ่านก่อนคำปูสอนที่จำไว้ แม่นตายเกิดศาสตร์ใด สินำใจ อยู่คือ ไม่ โอ้ยจักปีเดือนขั้นใดเด จากชาติใดเด นอจังสิพ่อผู้คือเพิ่น บุญเฮาหลายเหลือเกินจังได้เกิดมาห่วมทานอยู่ใน ด่าน ศาสนา อยู่ในด่าน ศาสนาบุญนำพา โอ้ยนอ เฮ้ย เฮ้ยนอ